พ้อของดีแล้วพี่น้อง มันคักมันแน่ป้าด คนมาเคลียร์นี่คิดว่าจะพ้อว้ามีแต่ดอกใหญ่ๆ แต่ดอกงามมันอะไรมันนี่เนาะ มันชมกับปวดอย่างมากอะไรมัน
ลูกให้ก็ทุกมันปาด
ลอยความมันมันโอ้ยแต่ดอกงามๆ สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็สิเลาะโคกเลาะป่า พี่อัน เห็ดปวกออกค่ะมันหันออกบ่หลายเนาะบ่ฮู้มันออกไปแถวใด ลองมาเลาะหาลองเบิ่งเห็ดปวกเห็ดเพาะบ่ฮู้สิได้หรือบ่พี่น้อง แต่เห็นก็เจ้าได้ แต่ว่ามันยังออกบ่หลายแบบตึมๆคือแต่เก่านะ ยังออกน้อยๆแล้วก็บ่ฮู้มันออกไปแถวใดแน่ เลาะหาลองเบิ่งสิมาหรือบ่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย เห็ดเพาะก็สิเบิ่งไปนำ พอเฮ็ดยังก็เอาเนาะ
ยังบ่สูงเลยมันต้องใช้กันกว่า
เพราะว่ากระเจ้าเอานะมีแต่โตกำลังแตกก็มีอยู่โตมันสูงโตผู้บางคนได้เนาะ มาหาเห็ดปวกครั้งแรกของปีนี้ สิมานอยู่บ่สิได้จักดอกอยู่บ่ได้จักดอกได้จักกำหรือบ่ไปเบิ่งไปส้มไปรุ่นเบิ่งนำกันพี่น้องเลย ว่าเห็ดมันออกบ่หลายแล้วก็มันกำลังแตกเหิบก็จะว่า
นี่เด่น
เห็ดเพาะแดกแรกดอกแรกของปีพี่น้อง
มันคือที่แม่
มันยังน้อยอยู่ทุกคนนี่
แม่น้อยๆเนี่ย
ยังน้อยอยู่
เอาแต่ตัวนี้ได้ไหม
เออ ขนาดแตกเหิบมันยังแน่นๆเนาะ
สำเพียงในพวกอื่น
ดอกน้อยมันให้น่ามันยังบ่ค่อยพอมันยังบ่แตกเหิบมันยังบ่ใหญ่พี่น้องเห็ดเพาะหนัง จักคุยยังนะ เป็นตาสิได้พอแกงอยู่บ่ทุกคน
มันกำลังอ๋อ
กำลังออก เห็ดนี่ก็ว่าจะได้กินบ่ได้มันง่ายได้พี่น้อง บางทีเลาะหอบโคกบ่ได้พอกินก็มี เมื่อยจะได้หาเห็ดมันแดดร้อน ขับบ่เห็นเห็ดเลยแห้งเมื่อยคัก ก็จะได้แต่ละดอกว่าพื้นเห็ดเพาะก็ได้ อย่างกับมันบ่อนได้มันเคยออกมันต้องออกไม่เป็นไรมันสิออกถั่วโคกถั่วไปได้เห็ดเพาะค่ะ แหนงหน่อไม้ไฟใหม่หน่อไม้ลายอ่อนๆนะพี่น้องแต่บ่ได้เอาทั้งน้องมันโอ้ยหมูมัน มาพ่อบอนก็จะเอาเห็ดปวกบ่เป็นพ่อเห็ดปวกเลยพี่น้อง เหลือให้ดูต่างหน้าหนึ่งดอกวะ ดอกไปได้เห็ดปวกมุมสะนี่เนาะ เห็ดปวกขาวว่าท่านออกเห็ดปวกมุม
น้องเหรอ กำลังแม่น้อย
กำลังซ้ำนี่อันช่องสามมือที่แรกก็จะเอาให้กระเต็กมาซ้ำคนนี้ซ้ำ เรือตาเขาหนึ่งดอกพี่น้องเบิ่งเห็ดปวกดอกแรกของปีนี้ เอากล้องกับโฟกัสบัดนี้ กล้องก็คือเป็นแนวนี้เนาะ โอ้ย พ่อเองคือสิม่วน เรือก็จะเอาดอกเดียว แดงเต็มหัวพวกนี้พี่น้อง เฮ็ดปวกมุมมันยังออกบ่หลาย ออกแต่มองได้มันเคยออกก่อนมันจะออกแม่นสิว่าบองได้มันออกก็ไปหาสิออกตลอดเลยพี่น้องมันก็มีแบบ มันออกบ่แม่นช่วงนี้แต่ละหม่องมันมีออกก่อนออกหลัง วันใดมันเคยออกก่อนมันจะออกก่อน
ไปดูต่างหน้าดอกเดียวจริงๆ
ดอกเดียวก็ดอกเดียวค่ะโอ้ยก็จะเอาเฮ็ดก็จะเอาคักแท้ๆได้บางทีบ่เหลือจักดอกอะไรก็มี
กว่าห้องนี้เอาก่อน
บ่คือชุมเฮาเอานะ ผู้ชายก็หาคักหาแหน่กว่าฮอดชุมเฮาคำชุมเฮาหาน่ะยังพอมีนะอยู่
ก่อนคุณพี่นะ
บางทีเป็นกอบเป็นกำ
ที่นี่ค่ะคือปีดอกฉันเอาก่อน
เออ ออกก่อนคูปีนี่นี่นะ มาพอเฮ็ดบดพี่น้องอยากแก่เลยมามือนี่ คอนเก่าคอนเดิมพะละ บอนที่ว่าคอยป้าดอกน้อยมันเลยก็จะมาเอาเบิดมือนะอันนี้ออกรุ่นมันออกน้ำลังอันนี้ แต่ก็ยังอ่อนอยู่เลยนี่ พี่น้อง เอ้ยเห็ดปวกกับบ่พ่อน้ำหมู คือค่อยว่าแล้วมันออกบ่หลาย นี่ ตัวนี้อยากแก่เลยตัวนี้ พังนี่ว่าจะแก่กว่าฝั่งนั้น แต่ก็ยังบ่เชิงกับแก่แฮง มันออกตัวมันออกใหม่ ก็หน่อไม้นะพี่น้อง คำไปห้าหน่อไม้ก็สิได้อยู่แล้ว โอเคขอโตซับเอาก่อน
ก็แข็งใช่ปะ
แม่หัวใจ เห็นเห็ดปวกหมู่แรกพี่น้อง หกดอกพอดีบ่มันยังบ่ใหญ่พี่น้อง ขันดอกอ้วนๆเลยนี่ค่ะมันใหญ่เต็มที่เนาะ
ใหญ่ แข็งเลย
ทำไมเลย ข้อหมูเป็นของตัวเองอยู่หันน้อยๆบ่ได้น้อยแล้วมันแต่ว่ามันบ่หลายนะนี่ เขามันใหญ่ขึ้นกว่านี้ขึ้นกว่านี้คักแล้วพี่น้องเลย ดอกมันอ้วนนะมองนี่เนาะ
หาแล้วนะ
อยู่หากเงาไหม หน่อยได้หลายพี่น้องเอ้ย
ใหญ่อะไรเนาะขนาดดอกมันใหญ่เลย
คำคำมันดอกมันใหญ่กว่านี้แห้งคักเลยนี่ ดอกมันอ้วนทุกคนเอ้ยคำมันใหญ่ขึ้นมืออื่นมือฮื้อเนี่ยว้าวแห้งคักในนี่นะ อ่ะเด็ก หกดอก เห็ดปวกหมู่แรกของปีนี้ เราก็ได้เห็นหน้าเห็ดปวกปีทุกคน เฮ้ยแล้วพี่น้อง
เทียมเขี่ยจน
มืออื่นมาเบิ่งอีก ป้าจะเหม็นอ้วน มืออื่นมาเบิ่งอีกมันต้องพ่นใหม่อีกนี่ตัวมันพ่นก่อนเนาะ นั่นนี่ปีได้มันก็อ้วนนะนี่นี่นะ หากสิได้เห็นเห็ดปวกพี่น้องโลละแพงแพงเท่าไดนี่มันออกลายจังหน่อยราคามันก็ถูกลงนั่น อ๋อหวานจุ่ยๆทุกคนเอ้ย หก แปดดอกพี่น้องเบิ่งดมเบิ่งกลิ่นก่อนเด้อ มีแห้งชื่นใจอะไร มันยังพ่นขึ้นบ่หลายพี่น้องแต่ดอกอ้วนแห้งได้นี่นะ พี่น้อง นี่ ก็ยังใครได้เห็นหน้าแบบ เดี๋ยวสิบ่ได้เห็นเลยเนาะมันนี่ พ่อเองดีกว่าเนาะยังออกบ่หลายมันกำลังเริ่มออกเด้ มันยังบ่ใหญ่ ถ้ามันใหญ่ขึ้นกว่านี้มื้ออื่นมื้อฮื้อก็บางหม่องที่มันยังบ่ออกมันก็สิออกพ่นขึ้นมาก็สิเห็นก็ยังใครเนาะมันเริ่มใหม่ๆแล้วมันยังออกลายบ่หลายหม่องเอาง่ายๆคำฟูมานก็ได้ผู้บ่มานก็บ่ได้นะ
เขี่ยไปจอมชมด้วยแทน
เออ พ่อเฮ็ดเพิ่งพี่น้องเบิ่ง อึ๊บอุ้ย
ส่งคมที่
กินได้บ่
แทนเลย
เฮ็ดเพิ่งคมบ่นี่
ส่งคม
เฮ็ดหมู่ที่สองพี่น้องเอ้ยเขี่ยหัวหักหัวเพเบิดมีสามดอกบุดินขึ้นมา มันหักก็โตบุขึ้นมาก่อนอันนี้เนาะ มืออื่นผู้มันสิบุขึ้นมาใหม่
เอาเห็นก็เอาเว้ย
เอาแล้ว คือบางคนเห็นสำเนียงขุดหาหอบเบิดเลย โอ้ย มันบ่หลาย
มันใหญ่ๆจะได้นี่ฮะ
ขับมันใหญ่นี่ดอกใหญ่แห้งได้นี่มันยังน้อยพี่น้องเอ้ย เท่านี้แหละนี่เห็นนะสี่ดอก หัวหักโอเค
คุณกวาดเข้าไปเลย
มันกำลังเริ่มออกเออกวาดหาออกเบิดเลย กำลังเริ่มออกพี่น้องเอ้ยกำลังเริ่มโป่งบางอันมันยังบ่ได้โผล่ขึ้น มาขัดหาเห็ดเพาะอยู่บางนี้ก็ดอกใหญ่เลยพี่น้อง อย่างนิดหน่อยพอได้ตื่มกันโอเคข่อยก็สิลองเขี่ยหาลงมา โน้นใดมันเคยออกได้มันยังออกทุกคนเลย
ไม่รู้มัน
นี่พี่น้องเบิ่งดูแตกเหือบเห็ดเพาะบ่เดี๋ยวมาลุ้นนำกัน นะเดี๋ยวสิให้เบิ่งใกล้ๆนะค่อยว่า อ๋อแม่นอลี
นี่นี่นี่จ้ะ
นี่นี่นี่ ว้าย
นี่นี่เนาะสิเอาเลยเนาะนี่
ว้ายคนกระจายยังบ่เคลียร์ เดี๋ยวเขาเคลียร์เอาคนกระจายยังบ่มาเคลียร์เอา
อืม
เด้อพี่น้องอันนี้ก็แม่นเด้อนี่ควัดลงอุ้ย
อื ม
คักเอาเอาเอา
อืม
มามานี่พอได้แกงตื่มกันได้แบบอย่างละหน่อยก็ได้พอของดีแล้วพี่น้อง มันคักมันแน่ป้าด คนมาเคลียร์นี่คิดว่าจะพ่อว้ายมีแต่ดอกใหญ่ๆ ทุกคน พี่น้องมันกระบุมันเลยป้าจีบนี่เป็น
อืม
มามาพาวซับพาวซับ
ใช่ให้ฟังคุณนะไม่ต้องเล่าก็ได้
พวกทางพวกก็มีมามา เออ เอา ป้าพอคิดว่าจะพ่อแบบสิเป็นวันนี้นะ
งามพอดี
งามที่สุดเท่าที่พอชำนี้พอดีงาม
พอดีสมัยเนาะ
ตรงไหนพี่น้อง
มันโบราณจะคอยเอา
เออ เขี่ยหาคักพอดี หวาน
งาม
หวานหวาน
ชมปลาลูกปลาเต่าดีได้ไหม
หวานมันเคยออกกำลังเริ่มออกเนาะ
แม่นได้สิคนเชียร์ไปเลย
ว้าวบอนก็จะบูฮู้ว่าจังนี้ อืม เขี่ยเห็นมันสิมันก็มีกำลังใจแล้ว
โอ้ยมันกำลังนี่มัน
ดอกใหญ่ๆ
มันยังวันมาหอดไปเลย
เออ
นะคนของหาบนลายมันเขียบนลายมันเนี่ย
คำหูข่าวให้ปออกลายมือก็จะมาหาลายแล้วนี่
ที่ห้องกันวันนี้แหละ
อืมหูก็มันนี่แหละ มันไปน้องบัวเห็ดปวก
ว้านี่
อ่ามาเขี่ยแล้วก็พ่อเลยพักม่วน เนี่ยเด้อ นี่นี่นี่ อ๋อ มือใหม่มันยังออกลายหม่องขึ้นกว่าเก่าเลย ตัวมันยังบริบูดินจะดีตรงนี้เลย พอดีที่หาเบิ่งค่ะพี่น้อง งามอะไรนี่นะ อืมได้สิลายๆคักเลย
อืม
แต่บางหัวมันหักค่อยๆเขี่ย เสียไปหาเขี่ยไปที ปีตะเก่ามันก็ออกได้ได้นี่แต่ว่ามันโบราณแต่มันดอกใหญ่พี่น้องได้นี่นะ เดี๋ยวก็รู้ปียังไงกิน เรื่องขวัดคอมันหักเป็นขวัดมันรดทำป่าใหม่
เดี๋ยว
มันกำลังโผล่แต่ขี้ดินบางหม่องมันยังบ่ออกเงินมันบวิดขี้ดินนี่เลย
อื่นพอดีวิทย์
โอ้
อื่นพอดีวิทย์
อื่นพอดีโผล่เจ้าว่าคนมาเป็นแปลนลงป้าพี่น้อง คักอะไรนี่ ก็จะเอาไปขายก็จะเอายาวๆเลย จะไปขายก็จะเอาเบิดหากมันเพื่อน้ำหนักมันดี อ้าวในดอกตัวมันแตกเสียดาย หาอีกประเดี๋ยวข้ออีกนะว่า พาดพี่น้อง ม่วนอะไรบ้างเนี่ย
พอดีกินเลยชะมัน
ว้า แต่ดอกงามหวานอะไรบ้างนี่เนาะ แม่เขี่ยตัวนี้มันหักหาเบิ่งหอบเบิดก่อน อ้าว เห็ดปวกพี่น้อง มานชมกับปวดอย่างมากอะไรมัน
ลูกให้ก็ชกมันป้าเราได้นี่
ลูกไห้เกิดผู้ชนลูกไห้นั่นนี่
อ่ะ
โอ้ ว้าว
หมูนี้ละใหญ่เนี่ย
หมูใหญ่แล้วก็ดอกงามซะด้วยนะ
ป้า ในวังหันเบิ่งคักเลย
ใช่
ในหันน่ะ
ยัง เรื่องมาคัก
นี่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 หันมาพี่ นี่
ทุกคน
ดึงออก
คักอะไรเนี่ย แต่ดอกใหญ่ๆ คนยังไม่ได้มา
ตะกี้ก็หาโมได้คักเลยอื่นหาคักกว่านี้เนาะ
อืม
มันบ่เห็น
พอเอาหูเลยว่ามันออกเลยเนาะ
เออมันบ่เห็นแล้วก็หาบ่คักกินนะคิดว่ามันบ่ออก
เออพอมันเห็นแล้วก็สิห้าคักแล้วมันแต่ละหม่องมันเคยออกนะ
เอาเอาเอา
ยกใส่กระตา
จับก่อนดูจับจุ่มใช่ไหมดู
ว้าเนี่ยนี่หมูใหญ่เติบเนาะ งามงามงามพี่น้อง คอยตื่นเต้นน้ำเฮ็ดพี่น้องจะเบิ่งจะเบิ่ง ว้า ไปบ่พอค่อยบ่ดีใจค่อยนั่งเต็งเฮ็ดเบิดเลยได้นะ
นี่เป็นไง นี่นี่คือ
ว้า
หมูใหญ่เติบตัวนี้เนาะ
หมูใหญ่อะไรนี่
โคโลนี่ก็ขาย
ขายขายขาย
คนหมานที่แหละ
เอาไปขายโลดมันความโลมันยังแพงอยู่นี่
คนหมานเห็นบ่นางเฮ็ดก็ได้เลย
มาตะเวนเพนกับมานคำคนมันชิมานเนาะ ทางผู้ก็มีพี่น้อง นี่
เห็นไหม
ว้ายมีแต่ดอกใหญ่เหยียบไปหมดแล้วเดี๋ยวนะ ว้าพี่น้อง
ได้แล้วบ่ ตัวนี้เหยียบมัน โอ้โหมันกำลังแตกคอหักคอหักเบิด
โอ้ยมือใหม่ก็จะมาหาลายเลย
อย่าอย่าเอา ไปรอบๆไป
เออก็จะเชื่อ ตัดออกได้กูว่าเองก็บริการ ลืมกดถ่าย
นอนถ่ายด้วย จักไฟโทรมา
โทรมาตอนไหน
นั่นนะบนมีเสียง
เจ้าพ่อมาโทรมา
อืม เสียงคนบ้า
ถ่ายกะสิจับกล้องผู้เดียวก็สิบ่คักปานใดเด้อพี่น้องขอโทษขออภัยผู้ใด ผู้ใด ไปมา
คนมาเดียว
มันคักมันนี่เฮ็ดหมู่เดียวอันนี้พี่น้อง เดี๋ยวสิมาหาคักๆอีก เบิ่งเนี่ย ป้า ป้า
จักไฟโทรมา
โทรมาตอนไหน
นั่นแล้วบนมีเสียง
เจ้าพ่อมาโทรมา
อืม เสียงคนมาแล้ว
ถ่ายกะสิจับกล้องผู้เดียวก็สิบ่คักปานใดเด้อพี่น้องขอโทษขออภัยผู้ใด เป็นไร ไปมา
คนมาเดียว
ใส่ปาด มันคักมันนี่เฮ็ดหมู่เดียวอันนี้พี่น้อง เดี๋ยวสิมาหาคักๆอีก เบิ่งเนี่ย อ้าว ปา
ถ่ายได้เถอะ
พี่น้องเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด นี่คือดอกงามๆพี่น้อง เรียบร้อยความหมานมันนี่โอ้ยแต่ดอกงามๆ มันคักมันแหน่เลยพี่น้อง
ก็อย่างนั้นนอนอยู่เนาะ
มา
เดี๋ยวให้ได้ราคาดี
ไม่ให้ขายดอก เด็กน้อยนอนมาหลักเฮืองเอาไปนั่งอื่นเลย
ไฟโค้งอย่างนี้บ่
แต่อื่นเช้าก็บ่มาแต่เช้าเลย เนาะ แต่เช้าก็บ่ค่อยเห็นเห็ดเลย
เอาไปโค้งมา นอนเนาะเนาะ
ไผก็บ่ได้เอามา
นอน
โค้งนี้
อ๋อจำนึกแล้วนอนก็ลาตุกเลย
เฮ็ดพวกก็เริ่มแตกเหิบหลายๆทุกคนเลย
เนี่ยเราหักสุดเลยมัน
มันมื้ออื่นนี่ข่อยเสียดายยังว่าชวนกันนอนนาหาเห็ดมื้ออื่นเช้าแต่ดึกๆนี่นี่คนยังบ่ได้มาหาหลายเนาะเจ้ายังบ่แห่บันไดออก
อืม นี่มันไง
เบิ่งเนาะ
นี่ นี่
มื้ออื่นคนมาหาหลายก็เลยว่าคำเมื่อบ้านมันก็สิสายสิพากันนอนนาสักหนึ่งคืนมื้อแลงมื้ออื่นเช้ามาหาแต่ดึก
นี่มันไงบ้าง
ดอกมันก็แตกแล้วออกหลายอยู่เนาะปีนี้เนาะ
หมดแล้ว นี่นี่นี่
ว้า
นี่ เดี๋ยวมันนี่เด้อเดี๋ยวทางมืออีกเด้อป่ะ นี่โทษ
แรงมันพ่นสูงขึ้นอีกแล้วนี่นะ
เออเอาเอา
มันกำลังวิทย์หน้าดินน้อยเดียว
เอาเนาะเข้ามาผสมคนทำอะไรเล็กน้อยนอนเข้ามาโลด
เออ
ให้เวบึก
มาเนาะมื้อแลงเนาะ
อืม
มื้อแลงมามื้อเช้าก็มาแต่เด็กอีก
อืม
หาเงินก่อนพี่น้องช่วงนี้ หาเงินก่อนพวกมันยังแพงอยู่
อืม
นี่
อืม
นี่ว้า มันอยู่พื้นดินอยู่ ตัวป้าคอหักคอเพบ่เลยได้อยู่แต่ว่ามันยังน้อยยังบ่พ้นจากดินซ้ำ
ลาย
แดงก็หุ่มใส่พี่น้องพี่น้องดอกน้อยๆโอ้หมดแดงก็หุ่มใส่ฉัน ก็พออีกทีบ่
คนยังบ่ได้มาได้โคกนี่ค่ะ เลิกเด้อ
อ้าวคนยังบ่ได้มาคนมาก็จะมาญาติเฮาแต่พูดแล้วอันนี้ อันนี้ยังดีก็โชคดีบ่มีใครมา
มื้ออื่นเต็มโพก
เห็นแต่บ่นกับเจ้าเขี่ยแต่เขาจะบ่พี่น้องกับเจ้าเขี่ยบ่ถึกมองเฮ็ดอันนี้
เดี๋ยวเมื่อลงเฟซไปดิคนเต็มคน
คนมาเต็มโคกเลย
ไม่ใช่เอาหมดแล้ว
เบิดแล้วหาเบิ่งดีๆก่อนมัน โอ้เอาไปขายหา บ่ได้บ่ได้บ่ต้องเมื่อเด้อบุญเด้อ ตรงนี้ตรงนี้นอนนาหาเฮ็ดเล็กน้อยก็มันบ่มีแพมเพิร์สก็ให้มันเหี่ยวใส่แถวนั้นแหละ
นอนได้อยู่เล็กน้อยนะ
บ่ถึงนอนอื่นนะนอนเนาะ
พอน
ป้าเว้าสิหาบนใด
พอน
บนใดมันเคยออกหาเบิ่งเบิดกูอัน หน้าในหัวตัวนี้กูบ่เข้าเบิ่ง
โอ้ เขาหักเขาหันดีเฮ้ย แค่นี้บางเจ้าก็เอาได้แต่ละปีเขาไม่ได้เอาได้เงินนี่
เออ
คนมาปีนี้เขาโชคดี
เออมีแต่บอนก็จะเอามาไปดีเขาโชคดีนะ
เขาหักเบิด
ก็เจ้าก็เขี่ยไปก่อนเลยได้พี่น้องแต่ก็เจ้าเขี่ยมาถึงหมองเลย
เชี่ยแต่เขาเขี่ย คนได้จำหนึ่งเลย
เออ
เอาบลดออกออกเบิด
เออเออเออ หมุดยุงครบ
นี่ตัวเลย
ดอกมันก็แตกมันเลยน้อยนะพี่น้องตัวนี้ มีดอกตัวคอยเอาหมูบอกกินค่ะโอ้ยเบิ่งแนวปุ๊ คือได้ยินก็เจ้าว่าโลสามแสนเจ้าว่าลงอีกหรือเปล่าจักเนาะ
เออ
คือเขาจะว่าโลสามแสนเจ้าว่าลงอีกหรือเปล่าจักว่า
เอาไปลงเลย
โลสามแสนพอลายมือไปเฮ็ดออกลายคนหาลายจนนั้นมันก็สิถึกลงเลยใหม่ๆโลเจ็ดแสนผู้พี่น้องเลย
เพียงเป็นล่าง
อันนี้ได้แล้วเป็นโลหนึ่งบ่ได้แม่นเฮ็ดทั้งหมดเลยทั้งลุ่มมันจะเป็นเฮ็ดบดแล้วก็ ตุกน้ำเนี่ยยังแหน่มันก็เลยคำเฮ็ดบดนี่โอ้ยได้ได้สองโลเลยปัน
ไว้ก็บ่ยัง
ว้ายป้าไว้ก็จะเป็นหยัง เฮ็ดมาพี่น้องหัวมันปลูปลีมันน้อยมันยังบ่อยาก กินค่ะ เออ
อืมนี่แหละนี่
เออ
เขาหักไว้
คำมืออื่นมือแรงเนาะมือแรงมันก็ขึ้นมาสูงสุดเลยนะ
เอาอื่นพอดีงามทำเฮากินนี่นะ
เออมืออื่นคำแม่นป้าไว้ห่อนมืออื่นซ้ำโตค่อยเอาหมูดอกใหญ่ๆไปกินนี่แหละ
ทำไม่เที่ยงนะ
ฮะ หักบ่ ขุดเอาดีๆบางคนหาคำเขาเห็นมันสิเขาเห็ดแตกแตนหมด ขุดหาค่ะเขาได้
เอาหักเหงา
เขาขุดหาค่ะเขาได้บางคนเนาะ อันนี้เฮายังว่าหากวาดหาตัวใดเห็นจังเอา มันกำลังแค่พี่น้อง บ่คิดว่าจะได้เฮ็ดขนาดนี้ได้มื้อนี้นะ
แล้วหันกูไปเข้าเบิ่งเนาะ
เบิ่งพี่น้องมักเดือป่าป้า มีแต่หมุดแดงครบยังว่าอย่างมันเลย ป้าอยู่กับมักเดือ โตน้อยโตใหญ่ โตน้อยๆเขาก็สิป่งก็ไหม สุกหล่นก็อยู่เบิ่งหมากมันหล่นพี่น้อง ตัวหมากเก่ามันหล่นก็กองฮะ เขาเอาเห็ดหัวโพดจนปีนแม่ค่อยใส่ปะ บดก็จะเอาเห็ด เนาะ แก่บ่เลยเห็ดขาวทุกคนเลย เลาะเมื่อเลยทุกคนเลย เห็ดก็มันสิหาง่ายได้หาหอบเบิดกว่าจะพ่อหม่องหนึ่ง บางคนกับบางทีกับบ่พ่อเลย ย่างจน เออย่างจนเมื่อยเบิดพี่น้องเอ้ย มันไผมันมัน พอเห็ดขาวจ้ะ เอาเบิดเห็ดหยังก็ได้ คือว่าเห็ด อ่อนอ่อนตัวนี้ เห็ดขาวอ่อน
แม่แล้วตัวน้อย
มันกว่าได้โลหนึ่งค่ะสิ่งปกติของเราอันนี้นะ มาหอดเฮือนเลยพี่น้องเบิ่งเห็ดพี่น้องเก็บรวมกันป้า ว่าน่าเสือสิได้เห็ดงามๆแบบนี้ได้มื้อนี้นะ มีแต่ดอกอ้วนๆพี่น้อง เออหาหอบโคกยังบ่ได้นะค่ะมันมันมันบ่มาน นี่ ป้าตัวมันสิ่งปกตินะเกือบสองโลพู้นแหล้วนี่นะ ไปขายกับเจ้าได้บ่โลหนึ่งฮะ เขาว่าโลสามแสนก็เลยอยากให้พ่อเมื่อกี้ไปขาย หาขาขนมเด็กๆก่อนพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นจังกินอะ มื้อนี้พวกมันยังว่าแพงอยู่เอาไปขายลงเบิ่งเวลาก็จะไปขายตลาดนี่โลละเป็นเท่าใดแสนพู้นเด้นี่ ผมกี่ขี่รถไปขายจักสิได้เท่าใดล่ะพี่น้องเอ้ยไปทารุ่นทาเบิ่งนำกัน หวานจุ่ยๆนี่นี่ ก็ประมาณนี้พี่น้องบักหลายๆหนึ่งได้ไปเบิ่งไปชมสิได้เท่าใดเนาะ หัดโลแม่ค้าบ้านเฮาก็สิแข็งแน่ มื้ออื่นว่าสิหากินมื้ออื่นเนาะ คะแนนมันได้สำได้สำหนึ่งนะ พี่น้อง กับได้หลายก็ขายนำหมดแหละ กินก็บาทหนึ่งสัปดาห์หนึ่งพอดีกินเนาะเบ็ดเนาะ เออขายแหน่กินแหน่อะไรคะแนนมันได้หลายนะมื้ออื่นก็ไปเบิ่งไปชมมื้ออื่น อี พี ต่อไปว่าสิได้หรือบ่ นี่พี่น้องนี่เฮ็ดปวกโอ้บ่น่าเชื่อ บ่น่าเชื่อว่า มื้อนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดบ่ ว่าสิได้หาเฮ็ดปวกไว้อยู่เด้อมื้อนี้แต่คิดคิดว่าเบิดเดือนนี้พุ่นล่ะ <sighs> คักดีใจหลายได้เฮ็ดปวกนี่ โอเคเด้อพี่น้องเฮ็ดปวกปีสดๆเลยได้นี่ เขาว่าว่าโลละสามแสนแต่เวลาเขาไปขายมื้อนี้มันสิจักว่าสิบ่ฮอดสามแสนซะบ่จักเนาะโอเคพี่น้องเอ้ยพอพรคลิปหน้าขอบคุณเบิดสุขุทุกคนเด้อจังใดก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้เด้อพี่น้องขอตัวลาไปแล้วสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย